สวัสดีครับผมแชมป์จาก Autospinn นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรถยนต์ตรวจการขนาดใหญ่ของไทยรุ่งนะครับมีชื่อว่า TR Transformer 2 นั่นเองครับ TR Transformer 2 เนี่ยเป็นรถดัดแปลงนะฮะที่มีพื้นฐานมาจาก Toyota Hilux Revo นะครับซึ่ง Hilux Revo เนี่ยนะครับก็นำมาทั้งคันนะฮะจากนั้นเนี่ยก็แยกส่วนที่เป็นบอดี้ออกไป และนำบอดี้ใหม่ที่เป็นของไทยรุ่งนะครับคิดค้นโดยทางไทยรุ่งเองเนี่ยนำมาครอบเข้าไปนะครับจากนั้นก็ได้ปรับเซตช่วงล่างใหม่นะครับภายนอกและภายในก็ปรับเซตใหม่เพื่อให้มันดูลงตัวยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตัวถังที่มีจำหน่ายนะครับก็มีตั้งแต่ตัวถังขนาด 5 ที่นั่งไปจนถึง 11 ที่นั่งสำหรับคันข้างหลังผมนี้นะฮะที่นำมารีวิวเนี่ยก็คือรุ่น 9 ที่นั่งนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่ารูปทรงของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างสูงใหญ่บึกบึนนะครับตัวรถเนี่ยมีขนาดสูง 2.2 เมตรนะครับความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.8 เมตรและมีความยาวของตัวรถเนี่ยรวมแล้วประมาณ 5 เมตรนะครับจะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างสวยบึกบึนและมีขนาดที่ใหญ่นะครับ สำหรับภายนอกของตัวรถเนี่ยนะครับไฟหน้าขนาด 3.5 นิ้วเป็นแบบไบซีนอนนะครับถึงแม้ว่าตัวโคมที่เป็นเลนโปรเจคเตอร์เนี่ยจะดูแล้วว่าเอ้ยมันเล็กไปหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเวลาเราเปิดตอนกลางคืนแล้วเนี่ยแสงสว่างเนี่ยนะครับถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับค่อนข้างชัดเจนเลยไฟเนี่ยออกเป็นสีขาวๆนะครับแล้วก็เป็นแบบระบบออโต้ด้วยนะครับเปิดปิดตามแสงไฟนะครับด้านล่างสุดเนี่ยก็เป็นไฟตัดหมอกครับไฟตัดหมอกเนี่ยก็เป็นทรงกลมเช่นเดียวกันนะครับสามารถเปิดปิดได้จากภายในรถนะครับส่วนด้านบนนะครับที่เห็นเป็นเส้นๆเนี่ยเส้นด้านล่างเนี่ยก็คือไฟ daytime running light นะครับส่วนเส้นด้านบนเนี่ยก็คือไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นแบบ LED กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับสำหรับระบายอากาศซึ่งด้านล่างของกระจังเนี่ยเขาก็จะมีโลโก้ TR ติดมาให้ด้วยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยด้านหน้าของเขาเนี่ยดูแล้วคือมันสวยงามบึกบึนจริงๆนะครับ ในส่วนของด้านข้างครับด้านข้างเนี่ยกระจกมองข้างเป็นสีเงินโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกเนี่ยพับและปรับได้ด้วยไฟฟ้ามีบันไดข้างให้เนื่องจากตัวรถที่มีความสูงนะครับแล้วก็ล้อขนาด 17 นิ้วครับซึ่งลายของล้อเนี่ยก็เป็นลายของ Toyota Hilux Revo นั่นแหละนะครับ ประตูหลังครับเขาก็มีสติกเกอร์ TR Transformer 2 ติดมาให้ด้วยและด้านบนของตัวรถเนี่ยก็มีสติกเกอร์ติดให้เพื่อความสวยงามและเข้ากันได้ดีกับตัวรถมากยิ่งขึ้น สำหรับด้านท้ายนะครับที่เห็นสีแดงๆด้านบนทรงกลมเนี่ยก็คือตัวไฟเบรกนะครับถัดลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ด้านล่างสุดนะครับเห็นดวงเล็กๆเนี่ยก็คือไฟตัดหมอกหลังครับสามารถเปิดและปิดได้นะครับมีปุ่มเปิดปิดให้ที่อยู่ด้านในตัวรถนะครับและมีบันไดสำหรับปีนขึ้นด้านหลังได้ด้วยนะครับในส่วนของยางอะไหล่ครับยางอะไหล่เนี่ยคือมันจะล้นขึ้นมาประมาณครึ่งกระจกนะครับเวลาเรามองในรถแล้วเนี่ยตัวยางอะไหล่เนี่ยจะบังสายตาอยู่นิดนึงนะครับและเวลาถอยเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลครับเขามีกล้องมาให้นะครับซึ่งกล้องมองหลังเนี่ยค่อนข้างชัดเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในรถกันบ้างครับว่าจะมีอะไรเมื่อเราเปิดประตูหลังมาแล้วนะฮะก็จะพบกับภายในที่ค่อนข้างกว้างครับเป็นเบาะ2แถวที่นั่งหันหน้าชนกันนะครับในรุ่น9ที่นั่งและ11ที่นั่งเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะแบบนี้นะครับก็คือตัวเบาะเนี่ยจะนั่งได้4ท่านนะครับด้านซ้ายและด้านขวาฝั่งละ2นะครับ และมีพื้นที่ตรงกลางนะครับที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับสามารถใส่ของได้นะครับโดยเบาะเนี่ยสามารถพับเก็บได้และมีตัวล็อกให้นะครับไม่ต้องกังวลว่าเวลาขับเนี่ยมันจะ กระแทกและไหลลงมาหรือเปล่านะฮะก็คือเขามีตัวล็อกให้นะครับผมได้ทดสอบนั่งแล้วนะครับก็คือนั่งแล้วศีรษะไม่ติดนะครับเพราะว่าตัวเพดานเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูเบาะหลังกันบ้างครับว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อเราเข้ามานั่งเบาะหลังแล้วนะฮะเอาตั้งแต่ตอนก้าวขึ้นก่อนนะครับเนื่องจากตัวรถอย่างที่บอกครับเขามีความสูงนะฮะมีบันไดข้างมาให้นะครับและสะดวกยิ่งขึ้นเนี่ยก็คือเขามีตัวจับมาให้ด้วยนะฮะเวลาจะปีนขึ้นรถใช้จับตัวนี้ได้นะครับและยังมีที่จับด้านบนอีกจุดหนึ่งนะครับผมตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังครับ นะครับมีที่วางแขนให้ ที่วางแขนก็สามารถพับเก็บได้นะครับแล้วก็มีช่องที่วางแก้วน้ำให้2จุด นะครับ พื้นที่ legroom ครับกว้างมากและพื้นที่ headroom คือเหลือๆนะครับทั้งแขนผมครับ แน่นอนว่าเวลานั่งเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับและด้วยการออกแบบกระจกด้านข้างของเขาเนี่ยที่มีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่อนข้างใหญ่นะครับเลยทำให้เวลานั่งแล้วมองออกไปข้างนอกเนี่ยไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลยนะครับมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับซึ่งแอร์หลังเนี่ยก็จะเป็นแอร์สำหรับ นั่งที่เป่าให้กับตอนกลางแล้วก็ด้านหลังสุดนะครับด้านหลังสุดเนี่ยจะไม่มีแอร์ให้จะต้องใช้แอร์ร่วมกันนะครับซึ่งความแรงของแอร์เนี่ยเย็นไปถึงด้านหลังแน่นอนนะครับมีตัวเปิดปิดแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับและแอร์เนี่ยเป็นแบบ4ช่องนะครับนั่งด้านหลังไม่ร้อนแน่นอนนะครับ มีกระเป๋าด้านหน้าให้ด้วยนะครับทั้ง2ฝั่งนะครับก็สามารถใส่ของได้ส่วนที่วางแก้วน้ำตรงนี้ไม่มีให้นะครับมีให้แค่ตรงที่วางแขนแล้วก็มีช่องใส่ของเล็กๆตรงนี้อีก1จุดนะครับแล้วก็ลำโพง นะครับฝั่งละ1จุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูเบาะหน้ากันครับว่าจะมีอะไรมาให้บ้างสำหรับเบาะคู่หน้านะครับเขาก็จะปักคำว่า Transformer ให้นะครับแล้วก็ที่วางแขนเนี่ยเป็นรูปทรงขนาดใหญ่นะครับวางแขนได้สบายเลยทีเดียวเป็นแบบหุ้มหนังด้วยเมื่อเปิดมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นเก๊ะสำหรับเก็บของนะครับซึ่งใส่ของได้พอสมควร นะครับพวงมาลัยชุดแผงคอนโซล และก็ระบบสายไฟต่างๆเนี่ยก็คือเป็นของ Toyota Hilux Revo นะครับเรือนไมล์นะครับสามารถควบคุมได้ผ่านปุ่มที่อยู่ทางด้านขวานะครับก็แสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะครับส่วนปุ่มทางด้านซ้ายเนี่ยก็สำหรับควบคุมเครื่องเล่นนะครับเป็นแบบทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับมีฟังก์ชัน T-Link นะครับที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับดูแผนที่นำทางได้นะครับ มีUSB มีช่อง AUX นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับถัดลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแอร์นะครับซึ่งแอร์เนี่ยจะเป็นระบบออโต้นะครับ และลงมาด้านล่างอีกเนี่ยก็จะพบกับช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับมีให้ 2 จุด แล้วก็มีช่องเสียบ USB AUX ให้ตรงนี้นะครับและด้านถัดลงมาข้างๆเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเรียคูนะครับซึ่งปุ่มเรียคูเนี่ยก็เป็นปุ่มที่ไม่มีใน Hilux Revo นะฮะแต่ว่าเขาเพิ่มมาให้นะครับและอีกหนึ่งจุดเขาเนี่ยก็คือนี่ครับช่องเก็บความเย็นนะครับสามารถใส่ขวดน้ำได้ประมาณ 3 ขวดนะครับในการรักษาความเย็น ระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยก็มีแอร์แบ็กมาให้ 3 ใบที่ด้านหน้านะครับผม และเวลาเราขึ้นรถเนี่ยคือเราสามารถปีนผ่านตรงนี้ได้ มีลำโพงให้รอบคันเนี่ยมีลำโพงอยู่ที่ตัวลำโพงเนี่ย4ตัวแล้วก็ tweeter อีก 2 ตัว นะครับผมกระจกด้านหน้านะฮะถือว่าค่อนข้างใหญ่ครับเวลาเราขับทางไกลเนี่ยเราสามารถมองข้ามรถที่อยู่ด้านหน้าเราได้อีกทีหนึ่งนะฮะทำให้การขับขี่ในทางไกลๆยาวๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างสบายนะครับและด้วยมุมมองของผู้ขับขี่เนี่ยด้านข้างก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้มองเห็นกระจกมองข้างได้แบบสบายๆแต่ว่ากระจก ด้านกระจกตรงกลางที่มองไปด้านหลังเนี่ยเมื่อมองไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นยางอะไหล่บังอยู่นิดนึงนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่กันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดู feeling ในการขับขี่กันครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับ feeling ในการขับขี่นะครับเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร 150 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบถึง 2,000 รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด Sequential Shift นะครับมีโหมดการขับขี่อยู่ 2 โหมดก็คือโหมด Eco และโหมด Power นะครับในโหมด Eco เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมันครับส่วนในโหมด Power เนี่ยก็ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยดูมีกำลังเพิ่มมาอีกด้วยตัวถังของเขาที่มีขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าเขาได้ปรับเซตช่วงล่างใหม่นะครับด้วยการเพิ่มแหนบให้ยาวขึ้นแล้วก็เสริมแหนบให้มากขึ้นกว่าเดิมพร้อมกับใส่เหล็กกันโคลงนะครับทำให้รองรับน้ำหนักของตัวบอดี้ได้เป็นอย่างดีนะครับการเข้าโค้งที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับตัวรถเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียการทรงตัวนะครับแต่ถ้าใช้ความเร็วมากกว่า 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการเข้าโค้งเนี่ยตัวรถก็อาจจะออกอาการบ้างนิดหน่อยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถที่อยู่ในรูปทรงประมาณนี้นะครับและด้วยความสูงของตัวรถเนี่ยทำให้เรามองเห็น ทัศนวิสัยในการขับขี่ได้อย่างชัดเจนนะครับ มองเห็นรถที่อยู่คันข้างหน้าของเราอีกทีนึงนะครับ เพราะว่ากระจกของเขาเนี่ยเป็นกระจกแบบสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับ ไม่มีส่วนเว้าโค้งนะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือทำให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าก็มีข้อเสียครับก็คือมันจะทำให้ต้านลมไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวกระจกเนี่ยนอกจากจะเรียบแล้วเนี่ยยังตั้งชันนะครับ อาจจะมีต้านลมบ้างเล็กน้อย การขับขี่ในทาง on-road นะครับด้วยเครื่องยนต์ของเขาที่มีขนาด 2.4 ลิตรเนี่ยนะครับก็ทำให้การไต่ระดับเนี่ยสามารถทำได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าแรงหวือหวา และก็ไม่ได้อืด จนแซงไม่ไหวนะครับ ก็เร่งแซงเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้อย่างมั่นใจอยู่นะครับ และในทางออฟโรดนะครับ ทางออฟโรดที่ผมได้ทดสอบเนี่ยเป็นทางที่เป็นทางฝุ่นนะครับ แล้วก็เป็นทางขึ้นเขาลงเขา นะครับ สลับกับพวกหินหินกรวดหินก้อนใหญ่ๆนะครับ ตัวรถที่เป็น ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อเนี่ยก็เอาอยู่ครับ สามารถ ผ่านเส้นทางพวกนั้นไปได้ แต่ว่าถ้าเป็น หินที่มีก้อนใหญ่นิดนึงเนี่ยทำให้ล้อหลังมันลอยเนี่ย อันเนี้ยทำให้ตัวรถเนี่ยอาจจะมีฟรีบ้าง ก็ต้องใช้ทักษะในการขับขี่นิดนึงนะครับ แต่ว่า Transformer 2 เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกครับ ก็คือเครื่องยนต์ขนาด 2.8 ลิตร ตัวนั้นเนี่ยเขาก็จะมีทางเลือกที่เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ 4 wheel นะฮะ หากใครชอบลุยเนี่ยก็เลือกเป็นตัวนั้นก็ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าแบบชอบลุยแบบไม่หนักมาก แล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันพาครอบครัวเที่ยวเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากคุณเป็นคนที่ชอบความแตกต่าง ไทยรุ่ง Transformer 2 ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมืองนะครับ เอาไว้วิ่งต่างจังหวัดพาครอบครัวเที่ยวก็ได้นะครับ ไปตั้งแคมป์นะครับ หรือจะขับทางลุยเจ้า Transformer 2 ก็เอาอยู่ครับ สำหรับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ แต่ก็พร้อมที่จะพาคุณลุยไปได้ทุกที่นะครับ แต่หากท่านใดอยากได้เครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่านี้นะครับ อยากได้ระบบขับเคลื่อนที่เป็นแบบ 4 ล้อ ก็ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.8 ลิตรนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แน่นอนว่าลุยได้อย่างมั่นใจนะครับผม และหากท่านใดนะครับสนใจก็สามารถติดต่อขอทดลองขับได้ที่โชว์รูมไทยรุ่งได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผม และอีกหนึ่งความกังวลนะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านที่มองว่าอ้าวแล้วเราจะซ่อมที่ไหนจะ service ที่ไหนนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าไทยรุ่ง Transformer 2 นะครับสามารถ service ได้ที่ ศูนย์โตโยต้าได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าเขาใช้รถยนต์รีโวนะฮะใช้เครื่องยนต์นะครับระบบไฟ รวมไปถึงเกียร์นะฮะแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆอีกมากมายนะที่เป็นของ Toyota Hilux Revo นะครับสามารถเข้าไปสวิตได้ที่ Toyota ได้ทุกสาขาเลย และก่อนจะจากกันไปนี้นะฮะก็ต้องขอฝากช่องทางการติดตามของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ผ่าน Autospinn Channel YouTube และทุกๆ ช่องทางของ Autospinn นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ